คลิปนี้นะครับครูถาวรพานักเรียน คุณจุ๋มหรือว่านางสาวประภาสีนำพานะครับ เป็นการฝึกขับรถขึ้นดอยขึ้นทางชันนะครับ ในการขึ้นเนี่ยให้เราใช้เกียร์ดีขึ้นไปก่อนจนสุดกำลังของเครื่องยนต์นะครับ เมื่อสุดกำลังเครื่องยนต์แล้วนะครับ ให้ใช้เกียร์ต่ำนะครับ เกียร์ L หรือเกียร์ Low หรือเกียร์ B หรือเกียร์หนึ่งนะครับ แล้วก็ขับรถไปตามโค้งค่อยๆควบคุมความเร็วช้าๆขึ้นทางชันลงก็ต้อง ใช้เกียร์ต่ำเหมือนกันขึ้นและลง ถ้าเราควบคุมความเร็วไม่เหมาะสมรถก็จะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับตอนนี้ คุณจุ๋มนะครับกำลังไต่ความเร็วความชันขึ้นไปทีละนิดทีละนิด ตามทางโค้ง ดีครับค่อยๆขึ้นไป ป้ายจะเตือนเราว่าโค้งไปทางไหนนะครับ ที่เหลือเราแค่ควบคุมรถใช้ความเร็วให้เหมาะสม ดีครับ ออโต้นั้นกำลังขับเคลื่อนอัตโนมัตินะครับมันจะไต่ รอบมันจะทำความเร็ว ตามกำลังของเกียร์ให้เลี้ยวซ้ายไปนะครับเพราะป้ายห้ามเลี้ยวขวาเนาะ อ่าจุ๋มก็เลี้ยวซ้ายไปตามทางนะครับ นี่คือวันเวย์นะครับเดินรถทางเดียว ครับ มันจะไม่มีเส้นเหลืองให้รถสวนทางกันป้ายบังคับให้เราเดินรถตรงทางเดียว จุ๋มก็บังคับรถไปตามโค้งช้าๆเห็นไหมครับ ยิ่งโค้งยิ่งแคบแล้วก็ยิ่งช้า นี่ก็เรียกว่าฝึกควบคุมรถขึ้น ทางชันบนเขาบนดอย นี่คือวันเวย์เดินรถทางเดียวนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าบนถนนจะไม่มีเส้นเหลืองตรงกลาง แต่โค้งมันจะชันแล้วก็คดเคี้ยว ถ้าเราใช้ความเร็วไม่เหมาะสม แต่เราควบคุมรถไม่ได้ฉะนั้นต้องช้าๆค่อยๆบังคับไปตามโค้ง ดีครับไต่ไปเรื่อยๆไปตามทาง เลี้ยวขวาไปตามทางไปเลยครับไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราอยู่บนดอยนะครับ เดี๋ยวเราจะลง ที่เราเห็นข้างหน้าลงดอยไปนั้นคือฝั่งประเทศลาวนะครับ ข้ามแม่น้ำ